วันนี้ผมจะไปที่สุสานสึนามิที่เป็นข่าวว่าชาวบ้านโดนผีหลอกกันแทบทุกคน ใต้พื้นสุสานแห่งนี้มีวิญญาณถึง สี่ร้อย คน และมีคนจำนวนมากที่ขับรถผ่านแล้วเห็นวิญญาณนั่งอยู่ตรงกำแพงทุกคืน บางครั้งก็เห็นวิญญาณเดินข้ามถนนตัดหน้ารถ เพราะสุสานแห่งนี้ส่วนใหญ่รอวันกลับบ้าน เพราะว่าไม่มีญาติมารับหลังเหตุการณ์สึนามิถึง สี่ร้อย คนทุกคน และวันนี้ผมจะไปนอนที่นี่หนึ่งคืน ผมเห็นที่เป็นข่าวอะคือมันรกมากหญ้าอะไรมันคุมไปหมดอะ พอมาเห็นจริงๆคือมันไม่ได้รกขนาดนั้นนะหรือว่าช่วงนี้มันหน้าแล้งอะฝนไม่ค่อยตกแล้วหญ้ามันอาจจะแห้งแต่แต่ว่ามันเหมือนรอยตัดอะ เขาอาจจะมีหน่วยงานมาพัฒนามั้ง ทุกคนดูมีธงชาติหลายประเทศเลยส่วนใหญ่จะไม่ใช่คนไทยนะที่อยู่ที่เนี่ย ส่วนใหญ่เป็นเป็นคนชาวเอ่อยุโรปหรือว่าพม่าอะไรประมาณนั้นนะที่ไม่มีญาติมารับอะ ตรงนี้เหมือนมีคนเอามือไปจุ่มสีแล้วก็มาแปะที่กำแพงเหมือน เหมือนจะสื่อถึงอะไรสักอย่างนะทุกคน ผมเข้ามาด้านในแล้วเหมือนประตูเหล็กมันมันแย้มอยู่นิดนึงอะผมเลยมุดเข้ามา ตรงนี้มันเหมือนป้อมยามอะแต่ไม่มียาม ตรงโน้นเป็น ต้นไม้นี้น่าจะยี่สิบเอ็ดปีแล้วมั้งเพราะว่ามันเหตุการณ์สึนามิมันผ่านมายี่สิบเอ็ดปีแล้ว ตอนนี้ใกล้มืดเลยทุกคน เฮ้ยมีเสื่อมีขวดน้ำอะไรเต็มเลยทุกคน ผมว่าน่าจะมีคนมานอนหรือเปล่าอะ แต่เสื่อเหมือนไม่ได้ใช้งานนะ ตอนเกิดเหตุการณ์สึนามิทุกคนมันมีเรื่องราวอะไรแปลกๆเกิดขึ้นเยอะมากนะเขาเล่าให้ฟังว่ามีงูเหลือมมาช่วยเด็กหนีน้ำขึ้นไปบนเขาว่าทุกคนเด็กก็เลยรอดแล้วก็มีคนเล่าให้ฟังว่ามีคนกลุ่มหนึ่งอะฉวยโอกาสนี้ไปหาทองหาเงินหาของมีค่าจากซากปรักหักพังบางคนได้มาเยอะสุดท้ายก็ผีตามไปหลอกถึงบ้านจนเป็นบ้าก็มี ตรงนู้นจะเป็นจุดที่เขาฝังนะทุกคนเยอะมากเดี๋ยวไปดูกัน มีต้นปาล์มด้วย ก่อนเกิดสึนามิมันจะมีนกอะไรบินว่อนบินหนีไปหมดเลยพวกสัตว์พวกอะไรพวกนี้มันรู้ได้ยังไงไม่รู้จะเกิดสึนามินะแปลกมากนะ พอใกล้มืดเลยมีเสียงอะไรร้องไม่รู้วกวกวกเสียงเหมือนลิงนะทุกคน เขาจะมีป้ายด้วย ขอเดินไปดูใกล้ๆนะครับขออนุญาตนะครับ ป้ายจะเป็น C อะไร C ห้า แล้วก็ระบุตัวเลขอะไรสักอย่างหนึ่งทุกคน อันนี้เป็น C C เก้า ทุกคน คือทุกหลุมเขารอญาติมารับนะทุกคนคือเขาระบุไม่ได้ว่าเป็นใครอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าสี่สิบ เยอะมากทุกคนคือสี่ร้อยทุกคน เอาจริงนะทุกคนผมรู้สึกหดหู่มากนะเพราะว่าก่อนตอนที่เกิด สึนามิผมได้มาดูเหตุการณ์ตอนที่เพิ่งเริ่มเกิดใหม่ๆด้วยนะทุกคนและมีกลิ่นเหม็นมากเลยผมเห็นทุกอย่างเลยนะน่ากลัวมากทุกคนเลยตอนนี้ผมรู้สึก สลดมากผมบอกตามตรงเลย เอาจริง ถ้ากลางคืนผมไม่อยากจะคิดเลยนะว่าน่ากลัวขนาดไหนโอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงโน้นนะครับตรงโน้นมันจะมี เป็นเหมือนอาคารอะไรสักอย่างทุกคนไป ตรงนี้เป็นธงชาติที่เป็นเสาอยู่คือธงชาตินะทุกคนเป็นธงชาติของประเทศต่างๆนะ หลายประเทศเลยแต่ค่อนข้างที่จะ เริ่มผ้าเริ่มขาดเริ่มผุนะคือสุสานอย่างนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นชาวยุโรปอะทุกคนคือ หลายชาติมากที่อยู่ที่สุสานอย่างนี้ที่ยังไม่มีญาติมาติดต่อหรือญาติมารับก็เลยต้องอยู่ที่นี่กว่าสี่ร้อยคนทุกคน ตรงนี้เหมือน เหมือนเป็นอาคารที่เขาไว้ทำบุญอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า โอ้ฝ้าคือพังไปหมดแล้วเพราะว่าตรงนี้เหมือนเขาไว้ให้พระนั่งเวลาทำบุญอุทิศส่วนกุศลอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า ตรงนี้น่าจะเป็นห้อง โอ้นี่ฝ้าที่หล่นลงมา มันน่าจะผุพังไม่มีคนดูแลนะกระจกอะไรเต็มเลยทุกคนอ๋อตรงนี้หรือว่าเขาทำไม่เสร็จอะทุกคน ไม่แน่ใจว่าเขาสร้างไม่เสร็จหรือว่ามันผุพังลงมายังไงไม่รู้นะ แต่ว่าคือกว้างขวางมากทุกคน ตรงนี้เป็นเป็นอะไรอะ คือเป็นห้องโถงอะไรเยอะแยะไปหมดอะ ไปดูฝั่งโน้นก่อน เฮ้ยตรงนี้เหมือนมีย่ามพระเลยทุกคน มีย่ามอะไรเหลืองๆอะ ไม่กล้าไปโดนเลยอะ ตรงนี้เป็น เหมือนมีขวดน้ำอะไรเยอะแยะไปหมดเลยทุกคนดู เห็นไหม เหมือนมีคนมาอยู่เป็นพักๆนะผมว่านะหรือว่ามันมันนานมาแล้วตอนเขามาพัฒนาตัดหญ้าอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า ตรงนี้เป็นห้องน้ำมีป้ายห้องน้ำด้วย โอ้โหสถานที่เอาชิง ห้องน้ำตรงนี้โคตรหลอนเลยทุกคนดู อ๋อ โอ้โหห้องน้ำก็ผุพังไปหมดแล้วทำไมถึงพังได้ขนาดนี้ แล้วฝ้ามันตกมาได้ยังไงหรือว่ามีคนมาแกะมาแทะ ห้องน้ำน่ากลัวมากทุกคนดู โอ้ใกล้มืดแล้ว ตรงนี้เป็น คือมันมีกำแพงล้อมรอบเลยดู คือฝ้าอะไรพังมาลงมาหมดเลย เหมือนเหมือนมีการตัดการแกะหรือเปล่า แล้วเขาจะแกะลงมาเพื่ออะไรใช่ไหม เสียดายอันนี้ทุ่มงบไปหลายตังค์เลยผมว่า แต่ว่ามันไม่มีคนดูแล ใครจะกล้ามาดูแลใช่ไหม ทุกคนเลยมีเรื่องแปลกอยู่อย่างหนึ่ง จิ้งหรีดได้ยินไหม เสียงจิ้งหรีดร้องทั้งๆที่ยังไม่ทันมืดสนิทเลยตอนนี้ก็เกือบเกือบหกโมงเย็นแล้ว แต่จิ้งหรีดร้องดังสนั่นเลย แปลกมากนะ สงสัยมันแบบไม่มีคนมาวุ่นวายตรงนี้จิ้งหรีดก็เลยออกมาร้อง ได้ตั้งแต่ตอนไม่ทันมืดสนิท บรรยากาศโคตรวังเวงอะทุกคนเอาจริง คือหญ้านี้ถ้ามันช่วงหน้าฝนผมว่าคือมันรกร้างไปหมดแล้ว ตอนนี้คือมันแล้งอะ พอมันแล้งแล้วมันหญ้ามันก็ตายไปด้วย โอเคทุกคน เดี๋ยวผมไปหาอะไรกินก่อนแล้วกลับมาใหม่นะ แต่แต่ทุกคน ผมไม่แน่ใจว่ากลางคืนผมจะเข้ามาได้ไหมนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมออกไปหาอะไรกินก่อน ตอนนี้หกโมงเย็นแล้วทุกคน ผมนอนอยู่ในรถที่หน้าสุสานนะครับทุกคน ผมว่าผมจะไม่เข้าไปในสุสานนะครับ เพราะว่าเขาล็อกประตูรั้วเอาไว้นะ เหมือนกับว่ากลางวันเขาจะแบบเปิดให้เข้าไปได้ แต่ตอนกลางคืนเขาจะแบบปิดประตูเอาไว้เพื่อไม่ให้ใครเข้าไปมั่วสุมอะไรประมาณนี้นะ คือผมไม่กล้าปีนกำแพงเข้าไปนะ กลัวโดนข้อหาบุกรุกนะ เอาจริงๆนะเสี่ยงมากนะทุกคน เอ่อ ล่าท้าผีแบบ ไม่ได้ขออนุญาต เจ้าของบ้านบางทีบ้านร้างอะไรแบบนี้ไปโดยไม่ได้ขออนุญาต เจ้าของจริงๆเขามีโอกาสที่จะติดคุกข้อหา บุกรุกได้นะทุกคน ผมก็เลยแบบนอนรอ ผีวิญญาณอยู่ในรถดีกว่านะ จนถึงตีสามนะ ผมจะนอนจนถึงตีสาม ถ้าไม่เจออะไรผมก็จะกลับ ถ้าเจอผมก็จะกลับอยู่ดีนะทุกคน ก็จริงๆนะ ไม่ต้องเข้าไปด้านใน ข้างหน้าก็น่ากลัวมากนะทุกคน ตอนกลางวันนะผมเข้าไปสำรวจใช่ไหมผมรู้สึกได้ว่ามันเฮี้ยน มันเป็นสถานที่ที่แบบหดหู่น่ากลัวมากทุกคน เอาจริงๆนะ ผมเคยไปตอนที่เกิดเหตุใหม่ๆอะ ผมเคยไปตามหาอาผมอะที่แกทำงานโรงแรม อยู่ติดชายหาดชายทะเลเลย และแกก็ประสบอุทกภัยนี้ด้วยนะทุกคน แล้วแกก็หนีขึ้นไปอยู่บนเขาอะทุกคน สามสี่ วันนะ แล้วผมกับญาติๆก็ไปตามหาที่ ที่เกิดเหตุเลยที่เขาหลักอะทุกคน ตามหาอยู่ สามสี่ วันนะ แล้วก็ได้เห็นทุกอย่างเลยนะ ได้เห็นเหตุการณ์แบบ พังทลายไปหมดเลยทุกคน แล้วมี มีเอ่อ เอ่อคนที่นอนอยู่อะ แบบขึ้นอืดดำไปหมดแล้วทุกคนแล้วเหม็นเหม็นมากเหม็นแบบแบบปิดจมูกแล้วก็ไม่อยู่อะทุกคนเหม็นแบบ ทรมานมากเหม็นจนมึนหัวเวียนหัวแล้วผมเห็นภาพนั้นติดตามมาตลอดนะสุดท้ายก็หาหาอาผมมันจนเจอนะเพราะว่าแกเดินลงมาจากเขาเองเมื่อ เมื่อเหตุการณ์สงบนะสุดท้ายแกหนีไปอยู่บนเขาทุกคน แล้วพอมาวันนี้มันเหมือนภาพเหล่านั้นมันกลับมา เข้าสมองผมอีกแล้วมันพาหลอนพากลัวมากตอนนี้ทุกคน คือ มาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้เจอ วิญญาณที่เขาเตือนกันว่าห้ามขับรถผ่านเวลากลางคืนเพราะจะได้เจอกับวิญญาณนั่งอยู่ที่ แนวกำแพงตลอดแนวเขาบอกว่าเขาเจอกันบ่อยมากทุกคนว่า มีคนวิญญาณนี่แหละนั่งอยู่ที่กำแพงบ่อยมากนะทุกคนวันนี้มาดูกันว่าผมจะได้เจอไหมนะแต่ผมจะนอนอยู่ในรถนี่แหละผมว่าถ้ามีวิญญาณจริงเขาต้องมาทุกคนและผมก็มีแอปนะทุกคน ผมจะนอนไปเรื่อยๆและเปิดแอปนี้ทิ้งเอาไว้ เพื่อที่จะ เตือนว่าวิญญาณมาตอนไหนอะไรแบบนี้นะ นี่ครับเป็นแอปตัวนี้เห็นไหม อ่ะ เงียบไปแล้วทุกคนโอเคครับเห็นไหม ถ้าเกิดขึ้นตัวสีแดงๆมันจะขึ้นเตือน ว่ามีวิญญาณมานะและปล่อยมันดังอยู่แบบนี้ทุกคน ถ้าวิญญาณมามันจะดังทืดอะไรประมาณนั้นนะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งเวลาแม้หน้าจอดับนะ เดี๋ยวผมจะนอนรอไปเรื่อยๆนะทุกคนคนเดียว ผมว่าผมปิดแอปไอ้ดังตืดๆนี่ดีกว่าไม่อย่างนั้นมันดังทั้งคืนไม่ได้นอนแน่เลย เสียงเหมือนคนเคาะหลังคารถเลย คนหรือเปล่า ผมคิดว่าน่าจะเป็นคนนะ ทุกคนเดี๋ยวผมขอสตาร์ทรถไว้ก่อนเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นผมจะได้หนีทัน เดี๋ยวจะออกไปดู ไม่มีคนมาเคาะหลังคารถนะทุกคนไม่เห็นคนเลยมีรถผ่านมาพอดีเลย ใจไม่ดีเลยทุกคนบอกตามตรงใจไม่ดีเลยตอนนี้ เฮ้ย ว้ายชัดเลย ชัดเลย พอแล้วทุกคนพอแล้ววันนี้วันนี้พอก่อน เมื่อกี้ตอนที่ผมเดินไปที่หลังกำแพงอะแล้วผมมองไปที่สุสานที่เป็นหลุมอะแล้วผมเห็นเหมือนมีวิญญาณยืนอยู่เต็มเลยและมองมาที่ผมด้วย ตอนนั้นผมผมพยายามที่จะไม่สติแตกควบคุมอารมณ์และผมเดินกลับมาที่รถ ผมขอโทษไม่ไหวจริงๆทุกคนวันนี้นี่ยังไม่ถึงสามทุ่มเลยกะว่าจะนอนถึงตีสาม ทุกคนผมลองจอดรถและสแกนแอปดูก่อนที่จะถึงบ้านว่ามีวิญญาณอะไรตามมาไหมผมกลัวว่าจะตามกลับบ้าน
Ghost signal acquired.
สรุปมันมีวิญญาณขึ้นในแอปจริงๆด้วย ผมขอกลับบ้านคนเดียว รถคันนี้ไม่ต้อนรับให้ใครขึ้นมา ท่านมาทางไหนกลับไปทางนั้นเลย ผมขอกลับบ้านคนเดียวในรถผมมีพระ อย่าตามผมมาเด็ดขาด
Signal lost.
หายไปแล้วทุกคน โอ้ยโล่งอกสักที ขอดูข้างหลังหน่อยโอ้หายไปแล้ว ผมว่าถ้าเกิดผมอยู่ต่อจนดึกจนถึงตีสามผมได้เจอดีแบบหนักๆแน่นอน แต่ผมไม่กล้าขนาดนั้นทุกคนอยู่คนเดียวและเส้นทางเปลี่ยวด้วย ผมหลอนตั้งแต่มีอะไรมาเคาะหลังคารถแล้ว มันไม่มีต้นไม้ด้านบนนะถ้ามีต้นไม้ด้านบนอาจจะมีอะไรหล่นใส่ใช่ไหมแต่อันนี้ไม่มีเลยทุกคนไม่รู้ว่าคนหรือผี เอาจริงๆนะผมจะกลับมาใหม่เมื่อหาเพื่อนได้สักคน โอเคครับ หากชอบคลิปแบบนี้กดติดตามไว้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ